ดิฉันติดใจในความดีอย่างประเสริฐของคนคนหนึ่ง เธอเป็นคนดีอย่างประหลาด ซื่อสัตย์ เที่ยงตรง มีศีลธรรมอย่างสูง และมีศรัทธาในการเสียสละอย่างแรงกล้า นี่เป็นคำพูดบางส่วนจากประโยคพูดสุดคลาสสิกของอนงค์ที่มีต่อคุณพระครับ ในหนังสือหนึ่งในร้อยครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมครับ สำหรับใครที่ติดตามความสัมพันธ์ของตัวละครคุณพระ แล้วก็อนงค์ในหนึ่งในร้อยครับ วันนี้เราจะพามาเจาะลึก แล้วก็เปรียบเทียบตอนที่ สิบเอ็ด ระหว่างละครกับหนังสือครับ โดยเฉพาะฉากหวานซึ้งในช่วงท้ายของ อี พี สิบเอ็ด ว่าในสองเวอร์ชันนี้เนี่ยมีการตีความความสัมพันธ์แล้วก็เหตุการณ์สำคัญต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ โดยในตอนที่ สิบเอ็ด นี้ครับเราจะได้เห็นฉากสำคัญระหว่างคุณพระแล้วก็อนงค์เนี่ยซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์ของทั้งสองคนครับในเวอร์ชันหนังสือ ในขณะเดียวกันก็เป็นเช่นเดียวกันในเวอร์ชันละครครับ ฉากนี้เนี่ยได้เน้นถึงความลึกซึ้งของความรู้สึกผ่านบทสนทนาที่ละเอียดอ่อนครับ อนงค์ในฉบับหนังสือเนี่ยเป็นคนที่แสดงออกความรู้สึกอย่างละเอียด แล้วก็มีความอดทนที่สูงครับ ซึ่งสื่อให้เห็นถึงความเข้มแข็งภายในที่มีต่อคุณพระครับ ในขณะที่เวอร์ชันละครเนี่ยก็ได้เพิ่มอารมณ์แล้วก็การกระทำของตัวละครที่มากขึ้นครับ เราได้เห็นฉากที่อนงค์เนี่ยแสดงออกอย่างชัดเจนถึงความทุกข์ แล้วก็ความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ของเธอแล้วก็คุณพระครับ ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ชมเนี่ยสัมผัสได้ถึงความรักที่มีต่อคุณพระ แต่ก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งภายในใจแล้วก็ความอ่อนไหวครับ นอกจากนี้เนี่ยละครก็ได้แสดงให้เห็นถึงการปะทะของอารมณ์ระหว่างสองคนมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งหลังจากที่ผมดูละครใน อี พี นี้ไปแล้วนะครับ ผมได้เห็นจุดที่มีความน่าสนใจอยู่ประมาณ สองถึงสาม จุดครับ ประเด็นที่หนึ่งครับ ประเด็นเรื่องของคุณพระครับ ตอนแรกๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าทำไมถึงคุณพระเนี่ยยังเข้าใจผิดถึงเรื่องว่าอนงยังทำใจกับชัดไม่ได้เสียทีครับ ซึ่งอะไรที่ทำให้คุณพระเนี่ยยังเข้าใจผิดอนงว่าชอบชัดเนี่ยมาตลอดเลยครับ นี่ก็ อี พี สิบเอ็ด เข้าไปแล้วครับ ซึ่งพอตอนดูละครเนี่ยก็เอ๊ะกับเรื่องนี้หลายรอบเหมือนกันครับ แต่พอผมเนี่ยได้ไปเปิดอ่านหนังสืออีกรอบนึงครับ ก็พบว่าคุณพระเนี่ยยังมีความสงสัยอยู่ถึงท้ายๆของเรื่องเลยครับว่าอนงน่าจะยังทำใจเรื่องของชัดอยู่ ซึ่งนับว่าจุดนี้ผมก็เลยคิดว่าทางทีมผู้จัดเนี่ยใส่ใจรายละเอียด แล้วก็ยังคงความเคารพต้นฉบับเป็นอย่างมากครับ ซึ่งพอถามว่าพอเรามาไล่เรียงเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็พอเข้าใจได้ครับว่าทำไมคุณพระถึงยังเข้าใจผิดอยู่ครับ ในประเด็นที่สองครับเรื่องของแผลในใจครับ คุณพระในหนังสือเนี่ยจะปฏิเสธอนงครับว่าเพราะบอกว่าตนเองเนี่ยมีแผลในใจครับ ส่วนอนงเนี่ยก็พยายามบอกว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นคนรักษาแผลให้กับคุณพระครับ ซึ่งเป็นบทสนทนาที่กินใจมากๆในหนังสือครับ พอมาในละครเนี่ยเราก็จะได้สังเกตเห็นว่าอนงพยายามที่จะพูดถึงเรื่องของแผลในใจคุณพระ ว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่รักษาแผลในใจคุณพระได้กันแน่ครับ ซึ่งพอบทละครเนี่ยมีการประยุกต์มาจากตัวของในหนังสือเนี่ยทำให้ตัวของบทละครเนี่ยมีความกินใจมากขึ้น สามารถซาบซึ้งกับตัวบทละครได้ดีมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับอีกประเด็นหนึ่งที่มีความน่าสนใจครับก็คือว่า ในหนังสือเนี่ยการแสดงออกของคุณพระเนี่ยคือการเข้าไปโอบกอดอนงไว้ครับซึ่งถ้านับว่าในสมัยก่อนเนี่ยก็นับว่าเป็นการแสดงออกที่เยอะมากแล้วครับแต่ว่าในละครเนี่ยก็ได้เพิ่มการกอดแล้วก็การจูบอนงเข้าไปด้วยครับทำให้เพิ่มความโรแมนติกแล้วก็ทำให้ฉากนี้มีความเป็นฉากที่ร่วมสมัยมากขึ้นในปัจจุบันครับซึ่งถามว่าในความเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็ประสบการณ์ที่ได้รับจากการดูละครแล้วก็อ่านอ่านหนังสือครับในส่วนนี้ผมคิดว่าผมรู้สึกว่าการปรับเปลี่ยนของละครเนี่ยทำให้ตัวละครทั้งสองเนี่ยมีมิติที่น่าสนใจมากขึ้นครับโดยเฉพาะอนงในละครเนี่ยที่ดูมีความอ่อนไหวแล้วก็เปิดเผยความรู้สึกได้ดีมากขึ้นครับทำให้ผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าถึงเข้าใจถึงความรักของเธอที่เป็นต่อคุณพระได้ดีมากขึ้นเช่นเดียวกันครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องยอมรับครับว่าทีมผู้แต่งหรือว่าทีมผู้จัดเนี่ยยังคงเคารพต้นฉบับเวอร์ชันหนังสือได้เป็นอย่างดีมากๆคงเสน่ห์ของความลึกซึ้งแล้วก็การสื่อสารที่ละเอียดอ่อนทำให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกอินตามได้อย่างไม่ยากเลยครับสุดท้ายนี้ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับถ้าใครอยากเห็นการเปรียบเทียบในตอนต่อๆไปเนี่ยหรืออยากพูดคุยเกี่ยวกับมุมมองของตัวละครเหล่านี้ครับสามารถแชร์ความเห็นกันได้ในคอมเมนต์นะครับและถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้กับเพื่อนๆที่ชื่นชอบหนึ่งในร้อยด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมเนี่ยคงลากันแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ